ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะพามาสรุปเลขรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ16 อาจารย์ดังนะพี่น้อง ครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ได้พาไปเลยนะพี่น้องเนาะบ่ต้อง นั่นหลายนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ได้เฮ็ดคือเก่านะพี่น้อง นี่นะครับ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะพี่น้องเนาะเด่นบนล่างนะพี่น้องเด้อเปื่อนเด็ดหน่อยสีถึก <laughs> เอาพ่อแต้มก็จะเริ่มเลยเด้อพี่น้อง พอมันหลายอาจารย์เนี่ยมันก็สิเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปู่คำชนนะพี่น้องเด้อ ปู่คำชนบนล่างวิ่งลูด9กับ5พี่น้อง9กับ5 5 9นะครับ มืดๆเนี่ยบ่พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขลับเด้อพี่น้องเด้อเลขลับจากกทมพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด0กับ5พี่น้อง0กับ5 0 5นะครับ เน้นล่างนะพี่น้องเด้อ05 08 57 58พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งลูด9กับ5พี่น้อง9กับ5 5 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองพี่น้อง พ่อฉลองบนล่างวิ่งลูด5กับ8เน้นที่5พี่น้อง5กับ8 5 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองเงินล้านพี่น้อง หวยซองเงินล้านนี่ก็เลขวิ่งบ่หลุดได้พี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่ง4กับ0พี่น้อง4กับ0 0 4นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มคอยเข่าคอยปังนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขวิ่งเงินล้านพี่น้อง เลขวิ่งเงินล้านงวดที่ผ่านมา87เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด0กับ1พี่น้อง0กับ1ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม เอาคอยเข่าคอยให้ปังอยู่เนาะพี่น้องเนาะกลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะเน้น05 06 15 16พี่น้องตัวเน้น ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้อง เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวชุดในตารางงวดที่ผ่านมาเข่าได้พี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับงวดนี้ก็ บนล่างวิ่ง0กับ6พี่น้อง0กับ6ครับ ครับ05 08 61 68ตัวเน้นพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด่นมีที่มาเลขวิ่งบนใครหลุดได้พี่น้องเด้อเลขวิ่งเลขเด่นมีที่มานี่ ครับบนล่างวิ่ง2กับ3พี่น้อง2กับ3ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูด1กับ0นะพี่น้องเนาะ1กับ0 1 0นะครับ กลับตัวด้วยพี่น้องเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนเลขล่างพี่น้อง ล่างวิ่ง3กับ8เน้นที่8พี่น้อง3มาเก่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ3กับ8 3 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด1กับ5เน้นที่5พี่น้อง1กับ5 1 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง รัฐบาลไทยแม่น้อยบนล่างวิ่ง5กับ0พี่น้อง5กับ0 0 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่ง7กับ3เน้นที่3พี่น้อง7กับ3 3 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07สูตรทำเงินพี่น้อง รัฐบาลไทยปู่07สูตรทำเงินบนล่างวิ่ง5กับ8เน้นที่8พี่น้อง5กับ8เน้นที่8ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ปู่เพิ่นเน้นให้26 36 38ได้พี่น้องเด้อ ครับ แต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาเลขล่าง87เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ บนวิ่ง8กับ6เนาะพี่น้องเนาะเอา8กับ6ก่อนพี่น้องอย่าลืม8กับ6 6 8นะครับ ล่างนะพี่น้องล่าง5กับ6เน้นที่6พี่น้อง ล่าง5กับ6 5 6นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่ง6ตัวเดียวพี่น้อง6ตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้อง คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ เอาชุดสรุปเลยเด้อพี่น้องเนาะ เนี่ยสรุปโค้งสุดท้ายพี่น้องบน4กับ6ได้อพี่น้องเด้อ4กับ6 4 6 <coughs> โอ้ อนุญาตบัตรคำพี่น้อง ล่าง5กับ6พี่น้อง เน้นที่5 5 6นะครับ นี่คือชุดสรุปได้พี่น้องเด้อนี่ แคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาชุดเต็มให้เบิ่งนำได้พี่น้องเด้อ ครับเอาชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ชุดเต็มล่างพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับเน้น5057พี่น้องชุดเต็ม ครับนี่คือล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาชุดบนนะพี่น้องเด้อ ชุดบนก็เน้นที่2426พี่น้อง ครับ7476 2426ได้พี่น้องเด้อ หากผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ วันนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เห็นบ่พี่น้อง0 0นี่6คะแนนนะพี่น้องเด้อ1 3คะแนน2 1คะแนน3 2คะแนนโอ้3 3คะแนน4 2คะแนน5 9คะแนน6 6คะแนน7 1คะแนน8 4คะแนน9 2คะแนนพี่น้องเด่นที่5รอง 0 กับ 6 นะครับ บนล่างนะพี่น้องเด้อ ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ ตามคะแนนนะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ พอกันอีกหลังหวยลาวพัฒนโอหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยออกพบพอกับพ่อแต้มอีก นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม